สวัสดีครับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับขายที่ดินออนไลน์ by เอก ดุลวิทย์นะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ตำบลรางสาลี่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมจะพามาดูนส3กครุฑเขียวนะครับในเนื้อที่8ไร่2งาน10ตารางวาขายอยู่ที่8ไม่ใช่ครับขายอยู่ที่4,800,000 บาทนะครับผมแปลงนี้เลยนะครับเนี่ยเลยเนี่ยครับเนี่ยแปลงนี้นะมันจะอยู่ติดถนนหลวงแบบนี้นะครับ เนี่ยเลยครับ เนี่ยติดถนนหลวงแบบนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวแพนกล้องมาทางนี้ก่อนเนี่ยนะครับ ทางที่จะมาแปลงนี้นะครับมันผ่านอะไรมาบ้างเดี๋ยวผมจะบอกนะครับอ้าวเริ่มจากกรุงเทพเลยแล้วกันกรุงเทพนะครับจากสายใต้ใหม่มาถึงแปลงนี้118กิโลห่างจากอำเภอด่านมะขามเตี้ยก็คือเส้นนี้นะครับ ถนนหลวงเนี่ยนะครับวิ่งมาเนี่ยห่างจากแปลงนี้นะประมาณ17กิโลห่างจากเซเว่นลำกุนไทยเนี่ยครับข้างหน้าเราไปเนี่ยนะ เนี่ยห่างจากเซเว่นเนี่ยประมาณ4กิโลครับจากจังหวัดกาญมาถึงแปลงเนี่ยประมาณ30กิโลครับผม และส่วน เดี๋ยวผมจะบอก ความกว้างความยาวของแปลงนี้เลยนะครับความกว้างของที่ดินแปลงนี้นะที่ติดถนนนะครับเนี่ยรั้วเป็นรั้วลวดหนามทั้งหมด4ด้านเลยนะครับผมเนี่ยประมาณนี้นะ ด้านหน้าติดถนนดำเนี่ยนะครับ103เมตรครับส่วนด้านซ้ายมือน่ะด้านซ้ายมือไปทางนู้นนะครับ121นะครับไปข้างหลังไปยันข้างหลังเลยครับตัดอยู่ที่92ส่วนขวามือเนี่ยครับ ขวามือเนี่ยนะครับขวามือเนี่ยนะครับของรั้วเนี่ยเป็นรั้วลวดหนามทั้งหมดเลยครับ4รอบด้านเนี่ย4ด้านเลยนะครับ169ครับโอเคไปเดี๋ยวผมจะบอกเส้นทางตรงนี้ใหม่ เส้นนี้นะมันสามารถวิ่งไปจังหวัดลาดลีไปอำเภอสวนผึ้งของจังหวัดลาดลีอำเภอจอมบึงห่างจากอำเภอจอมบึงนะครับของจังหวัดลาดลีเนี่ยประมาณ39โลนะครับ แล้ว สามารถไปเพชรเกษมล่องใต้ได้ครับเนี่ยเส้นนี้เลยนะครับไปใกล้และสะดวกมากเส้นนี้จะเป็นเส้นถนนลาดยางใหญ่ๆแบบนี้ไปถึง เพชรเกษมเลยครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูด้านในนะครับ มา ครับอ่ะก่อนจะเข้าด้านในเดี๋ยวผมบอกทิศเลย ถ้าเราหันหน้าเข้าบ้านนะครับ มันเป็นทิศ ตะวันตก และส่วนเราที่ยืนอยู่ บนทางนะครับ เป็นทางลาดยางเนี่ยมันเป็นทิศตะวันออกซ้ายมือเป็นทิศใต้ครับขวามือจะเป็นทิศเหนือนะครับผมโอเคไปเดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ก่อนอื่นก่อนจะเข้าบ้านนะครับให้ดูเส้นทางมาอีกรอบครับนี่เลย ถ้าเราหันหน้าเข้าบ้านนะครับ ส่วนซ้ายมือตรงนู้นนะขวามือครับ ขวามือที่ติดกับรั้วนู้นนะครับ มันจะเป็นทางสาธารณะนะครับเลาะรั้วเราเข้าไปข้างในนะครับ ทางสาธารณะเนี่ย ที่ติดกับนส3กครุฑเขียวแปลงนี้นะครับ มีสองทาง คือทางนี้คือทางนี้ก็คือทางสาธารณะไป ทางหลวงนะครับ แล้วส่วนทางที่ติดกับรั้วเนี่ยก็เป็นทางสาธารณะเพื่อเข้าไปในไร่ ในดงนะครับ เข้าไปเรื่อยๆนะครับ นั่นแหละครับ เขามีสองทางที่ติดกับบ้านหลังนี้เลยนะครับ อันนี้ก็ไป ถนนเพชรเกษมไปล่องใต้นะครับ ไปราชบุรีนะครับ เนี่ย โอเคไป เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูด้านใน ประตูนะครับ ส่วนประตูเนี่ยมันจะเป็นประตูเลื่อนนะครับ มีล้อวิ่งเนี่ยนะครับ เป็นประตูเลื่อนสองแถบนะครับ ซ้ายขวาฉีก โอเคไป เดี๋ยวผมพาเข้าไปใน พอเดินเข้ามาข้างในนะครับ มันก็จะเป็น ต้นไม้เยอะๆอย่างเงี้ยครับ เนี่ย มีต้นมะม่วงเยอะมากเลยครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เขากำลังออกลูกแล้วนะ นี่ลูกเต็มเลยครับ นี่ให้ดูชัดๆเลยครับนี่เนี่ยครับ มันอยู่หน้าบ้านครับ เนี่ย 4-5 ต้นเนี่ยครับ เนี่ยหน้าบ้านเขาจะเป็นอย่างนี้เลย เนี่ยนี่บ้านเขาแล้ว นะครับทรงบ้านเขาเนี่ยจะเป็นแบบนี้ ส่วนซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือก็จะเป็นต้นมะม่วงเลาะไปตาม รั้วลวดหนามไปเนี่ยครับ เดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปดูครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมพาเดินดูในบ้านก่อนเลยครับผมอ่ะ เราลุยในบ้านก่อนนะครับ พอเราเข้ามาในบ้านปุ๊บเนี่ย มันจะเป็นห้องกระจกแบบนี้ครับ นี่กระจกแบบนี้เลย เขาจะเป็นโรงครัว นะครับ มีมุ้งลวด เปิดมุ้งลวดเข้าไปเลยปุ๊บ พอเข้ามาเนี่ยจะเป็นโรงครัวใหญ่ๆอย่างนี้เลยครับเนี่ย ใหญ่มาก เนี่ยครับโรงครัว แต่เจ้าของเขาไม่อยู่นะครับเขาให้คุณลุงอ่ะคุณลุงคนนี้เขาเฝ้าไว้นะครับ ใหญ่อย่างนี้เลยเนี่ยโรงครัวครับ เนี่ย โรงครัวเขาจะทำด้วยกระจกนะครับ เนี่ย ประมาณเนี้ยครับผม ตรงนี้คุณลุงเขามานอนเฝ้าเนี่ยนะครับเตียงอันเนี้ย นะครับ ไป โอเค เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูอ๋อผมลืมบอกไปโรงครัวเขาปูกระเบื้องนะครับ เนี่ย ไป เดี๋ยวผมพาเดินออกมา ปุ๊บพอเดินออกมาปุ๊บเนี่ยครับ เป็นห้องนอนที่อยู่ตรงนี้ครับเนี่ยตรงนี้เลยนะครับก็จะมีที่นั่ง อย่างเงี้ยครับ เราก็เดินอ้อมมาเป็นกระเบื้อง แล้วก็จะมีประตูเปิดตรงนี้เข้าไปในห้องในบ้านเนี่ยครับ พอเข้ามาปุ๊บ ก็จะเป็นห้อง ที่เก็บของมากมายเลย ประตูมันก็จะอยู่ทางขวามือนะครับ เนี่ยครับเนี่ยเดินเข้าห้องแบบนี้เลย ปุ๊บเข้ามา เนี่ยมันจะเป็นห้องโถง มีเก้าอี้มีโซฟาวางไว้อย่างเงี้ยครับผม เนี่ยเฟอร์นิเจอร์เขาก็เยอะนะครับ นี่ครับประมาณนี้ เข้ามาแบบนี้ครับ นี่มีแอร์ด้วยนะครับเนี่ยทางเข้าก็จะเข้าตรงนี้ครับ ปึ๊บพอเราเข้ามาซ้ายมือ เดินเข้ามาซ้ายมือมันก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาจะเป็นห้องน้ำหมดเลย ดูห้องแรกก่อนห้องแรกนี่ครับ ก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะครับ มีที่ทำน้ำร้อนด้วยครับ มันก็จะเป็นบานเลื่อนครับ บานเลื่อนอลูมิเนียมนะครับเนี่ยแบบนี้เลย ทุกห้องจะเป็นบานเลื่อนอลูมิเนียมครับ มาห้องที่สอง เนี่ยครับก็จะเป็นห้อง ห้องส้วมนะครับเนี่ยปูกระเบื้อง ยันฝ้าเลยนะครับผมโอเคไปเราถอยออกมานิดนึงเราก็จะดูทางขวา นี่ทางขวา นี่ห้องน้ำจะมีสองห้องแบบนี้ครับห้องส้วม นะครับ แล้วก็มาดูห้องนี้ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะครับ สรุปตรงนี้นะครับที่เข้ามาเนี่ยจะมีห้องน้ำสองห้องห้องส้วมสองห้องนะครับพอเดินเข้ามาในห้องโถงเนี่ย นะครับเดี๋ยวผมพลิกกล้องมาก่อนขวามือ ขวามือก็จะเป็นห้องนอนแล้ว เนี่ยมันจะเป็นบานปิดอย่างเงี้ยครับ บานเลื่อนปิด ช่วยปิดให้ผมหน่อยครับช่วยเปิด นะครับปื๊ดเลื่อนครับน่าเป็นแบบนี้ครับ ปุ๊บเข้ามาพอเดินเข้ามาปุ๊บก็จะเจอห้องนอน นะครับนี่ห้องนอนเขาจะเป็นมาประมาณนี้ ห้องนอนรู้สึกประมาณ8เมตรคูณ4เมตรนะครับห้องเนี้ย นะครับ มีแอร์ด้วยครับผม โอเคไปเดี๋ยวผมเดินออกไปดูอีกห้องนึง มาห้องนี้ครับ นี่มันจะห้องติดกันห้องนี้ใหญ่ ก็ใหญ่แหละ ห้องนี้รู้สึกว่า ประมาณ6เมตรครับ กว้าง6ยาวประมาณ8ครับ มีแอร์ด้วยนะครับผม นี่เดี๋ยวผมถ่ายให้ดู นี่ครับ ห้องนอนมี2ห้องครับ แต่ห้องน้ำเยอะมาก ห้อง6เมตรคูณ8เมตรเนี่ยจะมีห้องน้ำส่วนตัวนะครับนี่แบบนี้เลยครับผม นี่ปูกระเบื้องยันฝ้าครับผม นี่เป็นห้องอาบน้ำครับผม โอเค เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ก่อน ปึ๊บนี่ครับ เราก็เดินออกมาก็จะประมาณนี้ นี่ห้องนอนห้องใหญ่ พอเราเลี้ยวมานี้ก็คือทางออกเขาก็จะมีเป็น ม่านสไลด์แบบนี้ครับนี่ ม่านสไลด์แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมเลื่อนก่อน นี่ครับ ห้องสไลด์ ไป เดี๋ยวผมพาออกไปดูสวนครับดูบ้านเรียบร้อยแล้วครับภายในบ้านมีประมาณนี้ครับผม ไปเดี๋ยวผมพาไปดูข้างนอกกัน ดูสวนกันเลยนะครับ ไป เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูทางฝั่งฝานะครับผม ไป พอเราเดินออกมาเนี่ยจะเจอดงมะม่วง เยอะแยะเลยมีศาลพระภูมิด้วยครับอยู่หน้าบ้านนี่ประตูทางเข้านะครับ ศาลพระภูมิถ้าเราหันหน้าก็ที่อยู่ขวามือครับผม เนี่ยครับสวนเขา ส่วนใหญ่จะเป็นเด่นมะม่วงครับมะม่วงมีหลายพันธุ์มากครับ แล้วก็จะเจอต้นขนุนแล้วเนี่ยออกลูกแล้วครับ นี่ขนุนมีขนุนด้วย ครับไป เดี๋ยวผมจะเดินไป ตรงรั้วตรงนู่น ถ้าเราหันหน้าเข้าที่มันจะอยู่ด้านขวามือติดทางเนี่ยครับ เขามีโรงเก็บของด้วยนะตรงเนี้ย นะครับ มีโรงเก็บของตรงนี้ครับอยู่ด้านหน้าบ้านนะเนี่ยครับ มีต้นมะม่วงมีต้นสะเดานะครับ มะม่วงเยอะมากเลยออกลูกแล้วด้วยนั่น ต้นสูงน่าจะหลายปีมากครับคุณลุงเขาบอกเป็น10 ปีแล้ว แล้วก็มี ต้นสักเนี่ยที่อยู่ชายรั้วนะครับติดชายรั้วเนี่ยถ้ามองออกไป นอกรั้วเนี่ยครับมันจะเป็นทางสาธารณประโยชน์ครับอีกเส้นหนึ่งที่อยู่ข้างกับแปลงที่ดินเรานะครับ นั่นเลย อันนี้เป็นต้นลำไยครับผม สูงมาก คุณลุงเขาบอกว่ามันติดลูกยากเพราะว่ามันมี ค้างคาวมาตีครับ นี่เลยนะครับ ไปตอนนี้ผมมาอยู่ฝั่งขวามือของบ้านนะครับเนี่ยสวนเขาใหญ่ๆอย่างนี้เลย เนี่ยต้นสักเขาก็เยอะนะครับเนี่ยมันก็เรียงตามรั้วด้านขวามือไปเรื่อยๆครับ ต้นสักเขาอะนะครับ นี่ก็ต้นลำไยนะครับ อันนี้ก็ต้นลำไยครับส่วนด้านซ้ายมือเนี่ยที่เราเห็นตรงเนี้ยเป็นต้นมะม่วง 3-4 ต้นนะครับไป เดี๋ยวผมพาเดินไปดู คุณลุงเฝ้าไว้อะเขาทำเตียนมากเลยครับเนี่ยเมื่อกี้ผมพาเข้าไปดูบ้านหลังนี้ครับเนี่ยบ้านหลังเนี้ยนะครับ เนี่ยที่ผมพาเดินเข้าไปดู อ่ะเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู นี่คุณลุงเฝ้าสวน เขาทำเตียนมากขอบอก นะครับอ่ะ นี่เลยครับ อ๋อพอเดินมา ถึง หลังบ้านเนี่ยนี่ชายหลังบ้านนะครับ ชายหลังบ้านนี่ประตูเปิดออกข้างๆบ้านเราก็จะมาเจอตรงนี้ครับ นี่บ้านหลังเล็กอีกหนึ่งหลัง เดี๋ยวผมพาเดินขึ้นไปดู เขามีโรงจอดรถด้วยนะข้างๆบ้านเนี่ยครับ เนี่ยโรงจอดรถเนี่ยได้หนึ่งคัน แล้วก็มีหนึ่งห้องนอนนะครับ มีสระเดี๋ยว บันไดขึ้น3บันไดครับ3ขั้น พอขึ้นมาปุ๊บก็มีเทอเรสข้างหน้าแบบนี้ครับ แล้วก็ประตูเปิดผลักเข้าครับ ปุ๊บเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นห้องนอนหนึ่งห้องนะครับ เนี่ย มีแอร์ให้ด้วยนะครับนี่ มีหน้าต่างด้วยนะครับ เนี่ยประมาณนี้ครับมีหนึ่งห้องนอนนอนสบายเลย แล้วก็มีห้องน้ำในตัวครับผม นี่ นะครับ โอเค ไป เท่ากับ1บ้านใหญ่1บ้านเล็กพร้อมสวน ในเนื้อที่8ไร่2งาน10ตารางวาครุฑเขียวนะครับ อันนี้ขายอยู่ที่4,800,000 บาทนะครับผม มีก๊อกน้ำตรงนี้ด้วย นี่ครับ ข้างหลังบ้านคุณลุงนี่ต้นอะไรครับเนี่ยนี่
เขาเรียกดอกอะไรผมก็ไม่รู้จัก
เอาไม่รู้จักเหรอ
ดอกอะไร
โอเคครับไปเดี๋ยวผมพาเดินมาดูข้างบ้านนิดนึง นะครับข้างบ้านก็จะประมาณเนี้ย นี่หลังบ้านแล้วนะ แล้วผมมาอยู่หลังบ้านแล้วพอมาอยู่หลังบ้านปุ๊บเราจะมาเจอ
ฟ้าอะไรกล้วยหลง
กล้วย ครับนี่ กล้วยอะไรครับลุง
กล้วยหอม
กล้วยหอมนะครับ อ๋อ งามเลยครับผม อะไรนี่ไอ้ที่คุมสแลมเนี่ยคุณลุงเขาเรียกอะไรนะ
ฟ้าอะไรโจร
ฟ้าทลายโจรนะครับ นี่ก็กล้วยหอมครับนี่กล้วยหอมครับมาเจอต้นลำไยอีกแล้วเนี่ยครับ พอหลุดจากต้นลำไยนี่ข้างบ้านครับข้างบ้านเขาจะปลูกเป็นอะไรไม่ทราบครับเนี่ยข้างบ้านนะครับเขาก็จะมีแท้งน้ำตรงนี้ด้วยนะ นี่แท้งพักน้ำ นะครับแล้วก็มีตัว ปั๊มน้ำเนี่ยเพื่อเข้าไปใช้ในบ้านเนี่ยประปาเขาก็มีนะครับไฟฟ้าก็มีแต่เขาใช้แบบนี้ด้วยในบ้านนะครับ ประมาณนี้เลย นี่ต้นมะเฟือง นะครับ มะเฟืองหวานเลยครับลุง นี่ต้นมะเฟือง เขามีลูกด้วยนะครับ เนี่ยมีลูกครับ ถ้าเราหันหน้าเข้าบ้านนะครับเนี่ยมันจะอยู่ทางซ้ายมือจะเป็นดงถั่วนะครับตรงเนี้ยมันจะเป็นพื้นที่ถมขึ้นมาสูงนะครับ เนี่ย ครับนี่เลยเนี่ยครับ ไอ้ส่วนตรงนี้จะเป็นข้างบ้านนะครับนี่หน้าบ้าน อันนี้หน้าบ้านอันนี้ตัวบ้าน นะครับตัวบ้านอยู่งี้ไปเดี๋ยวผมจะพา เนี่ยมันเป็นที่สูงผมจะเดินลงไปเนี่ยนะครับมีต้นมะละกอด้วย โอเคไปเดี๋ยวผมจะเดินเข้าสวนใหญ่เลย เรามาอยู่หลังบ้านแล้วครับพอมาอยู่หลังบ้านทางซ้ายมือเนี่ยทางซ้ายมือที่ติดกับ ค้างถั่วไอ้ค้างถั่วแล้วก็ ต้นตะไคร้นะครับมันจะเป็นดงมะนาว ไอ้มะนาวเนี่ยเขาปลูกใส่กระถางนะครับ แล้วก็มีสปริงเกอร์นะครับคอยรดโคนต้นไว้ตลอด สักนิดนึงก็จะมาเป็นดงอันนี้อีกแล้วนะครับ เป็นดงมะม่วง ทั้งนั้นเลยครับผม ท้ายสวนแล้วครับเนี่ย ดงมะม่วงข้างล่างจะเตียนมากเลยครับ เนี่ย เขาจะมีระบบน้ำไหมครับเนี่ยโคนต้นทุกต้นเลยครับเนี่ย นะครับ ระบบน้ำมีหมดเลย นะเอาไว้ตอนเป็นฤดูแล้งเขาอะนะครับ อันนี้ทางซ้ายมือจะเป็นดง มะนาวนะครับ นั่นเลย ประมาณนั้นครับผมเนี่ยมะม่วงทั้งนั้นเลยเขาออกลูกแล้วนะ มะม่วงเนี่ยครับ อ่ะ พอเลยดงมะม่วงมาครับท้ายสวน เนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นขอบสระนะครับ มันจะสูงมันจะเป็นอีกระดับหนึ่งสูงเพื่อกั้นน้ำนะครับกักเก็บน้ำ นี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับในเนื้อที่8ไร่2งาน10ตารางวานะครับนส3กครุฑเขียวนะครับเขาจะมีสระน้ำนะครับแล้วก็มีสวนมะนาวนะครับแล้วก็มีดงมะม่วงหามะนาวโหก็มีนะครับ เนี่ยเลยครับมะพร้าวก็มีขนุนก็มีนะครับผม ไปมะละกอเนี่ยคุณลุงเขาก็ปลูกอยู่ เนี่ยครับแล้วกล้วยก็แซมเต็มไปหมดเนี่ยท้ายสวน บนคันคลองเนี่ยครับคันสระเนี่ยครับ คุณลุงก็จะปลูกแบบนี้ไว้ เนี่ยเลยแบบนี้เลยครับนี่ แบบนี้เลย นะครับเนี่ยต้นนี้ดกมากมะม่วงครับเนี่ย 2-3 ต้นเนี่ยออกลูกใหญ่ๆเลยครับผมอ่ะเดี๋ยวผมให้ดู เนี่ยครับ มะม่วงทั้งนั้นเลย ออกลูกแล้วอ่ะ เต็มหมดเลยครับผม ส่วนตรงนี้นะครับ มันจะเลาะตามรั้วเราไปเนี่ยมันจะเป็นที่ว่าง ระดับหนึ่งนะครับ ว่างหน้าประมาณ2ไร่ได้ครับผม นะครับพอมันมีสระอยู่ตรงนี้พอมันเลยสระมาเนี่ยจากขอบสระเนี่ยครับจะเป็นที่ว่างเปล่า คุณลุงเขาปลูกมัน เนี่ยครับเลาะทิวสนนะครับทิวสนเนี่ยเลาะไปโน่นนั่นไปถึงต้นมะพร้าวโน่นน่ะนะครับแล้วมันก็หักกลับมาเนี่ย ตามขอบสระไปเนี่ยครับเป็นที่ของเรา นะครับโอเคประมาณนี้ครับ ในเนื้อที่8ไร่2งาน10ตารางวานะครับนส3กครุฑเขียวครับขายอยู่ที่4,800,000 บาทนะครับผม สนใจก็ทักเบอร์ผมเข้ามานะครับ 0614782939 หรือ ID Line ผมก็ 0614782939 เช่นกันครับผม คุณเอกนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูวิธีการเขาใช้น้ำในสวนนะครับ นี่เลย เนี่ยครับเขาก็จะต่อท่อแบบนี้ครับ เขาจะวางตัวดูดน้ำมอเตอร์ครับ มอเตอร์เนี่ยครับมอเตอร์นะครับ ก็จะดูดน้ำ ในสระอันเนี้ย ปั๊มขึ้นมา เอามาพักบนแท้งเนี่ยครับ อันนี้แท้งลูกเก่า นะครับเจ้าของที่ดินเขาซื้อแท้งใหม่มาละ นี่เลยสองแท้งเนี่ย เอามาพักตรงนี้ครับปั๊มมาพักตรงนี้แล้วเขาก็ใช้เปิดตรงนั้นน่ะ วิ่งไปตามท่อเนี่ย ไปตามที่เขาระบุจุดไว้ใช้น้ำนะครับ ประมาณนั้นเลยครับผม ส่วนถั่วเนี่ยเขาปลูกเป็นพืชล้มลุกนะครับ เนี่ยค้างถั่วเนี่ย ตอนนี้เขาไม่ได้เก็บผลผลิตแล้ว เนี่ยเลยครับ นี่ข้างบ้านเขาจะประมาณนี้ นะครับเนี่ยติดกับคุณลุงบ้านคุณลุงเขามีอยู่หลังนึงเนี่ยเพื่อ เขาก็ไหว้วานให้เฝ้าบ้านหลังนี้ครับที่อยู่ที่เห็นเนี่ยนะครับ ติดกันหนึ่งหลังเป็นเพื่อนบ้านกัน โอเค เดี๋ยวผมจะจบคลิปแล้วครับ ใครสนใจก็ทักเข้ามาผมนะครับ แปลงนี้อยู่ตั้งอยู่ที่ตำบลรางสาลี่ตำบลรางสาลี่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมนส3กครุฑเขียวนะครับ ขายอยู่ที่ 4,800,000 บาทนะครับผมขอโทษครับวันนี้เสียงไม่ค่อยดีผมลุยงานมาหลายวันแดดมันร้อนเสียงอาจจะแหบๆนิดนึง โอเค ผมก็ จบรีวิวเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ